ต่อไปก็จะมากำหนดเหลือตัวไหนเนาะเหลือ ตัว list view นะlist view ลากเข้ามาเลยนะพิมพ์ list view สำหรับแสดงรายชื่อ user ทั้งหมดนะ ขนาดเนาะตรงไซส์ตรงนี้ ตรงไซส์ผมจะปรับตามตัวอย่างนะ ความกว้าง 794 นะ ประมาณนี้ ความสูง 731 อันนี้ผมปรับตามตัวอย่างนะ เราก็ปรับให้เหมาะสมกับขนาดหน้าจอของเราเองนะครับ อันนี้ property ที่จะกำหนดเพิ่มเติมก็คือตัวนี้ anchor นะ ให้เขาขยับตามขนาดของฟอร์มนะ anchor ดูตรงนี้ นี่ ปรับเป็น top bottom left right ตรงนี้นะ เราจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะ ต่อไปจะสอนวิธีการเพิ่มคอลัมน์เนาะ ตรงนี้หัวคอลัมน์นะ ก็มาตรงจุดด้านบนตรงนี้นะครับเนี่ย ด้านมุมบนขวานะ เลือก edit column กด add เข้ามาเพิ่มเข้ามาอันหนึ่งก่อน ตัวแรกจะเป็นอะไรครับ เป็น user ID นะ เราเปลี่ยนตรงเนี่ย text ตัวนี้ ข้อความหัวคอลัมน์ไป user ID ความกว้างประมาณเท่าไหร่นะครับ 125 เนาะ ประมาณนี้นะ ปรับตามตัวอย่างไปก่อนนะครับ add เข้ามาใหม่ 2 3 4 5 เนาะ ก็ประมาณนี้ ตัวแรกก็จะเป็น user ID ตัวที่ 2 เป็น full name นะครับ เปลี่ยนข้อความบน text ก่อนนะ Full name ตัวที่ 3 username นะตัวที่ 4 จะเป็น role ID นะ แสดง ID ของสิทธิ์นะ อันนี้จะโชว์หรือไม่โชว์ก็ได้ เราปรับ ถ้าเราไม่ต้องการโชว์ทำไงก็คือปรับ width เป็น0นะ แต่ในที่นี้ผมต้องการโชว์ก็จะตั้งมาด้วยนะ role ID ดึงมาจากฐานข้อมูลนะ ตรงนี้ ต่อไปก็เป็นชื่อสิทธิ์นะ หรือตั้งชื่อว่า permission ก็ได้นะ permission ประมาณนี้เนาะ ต่อไปก็แค่ปรับอะไรครับ property width นั่นเองนะ ตรงนี้นะ ตัวนี้ก็จะปรับประมาณ 200 เนาะสำหรับตัว permission ตัวนี้ก็ประมาณ 55 นะ ตัว username ตัวนี้ก็ประมาณ 195 นะ ปรับตามตัวอย่างไปก่อนนะครับ ตัว full name ความกว้าง นี่ก็ตามตัวอย่าง 100 210 นะ ต่อไปก็ลองกดโอเคดูก่อนปึ๊บ ให้ไปไหนเนาะเดี๋ยวนะ edit column กดโอเคปุ๊บ อาจจะต้องเปลี่ยนตรง view ตรงนี้นะ เป็น large icon ตัวนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็น detail มาแล้วนะตอนนี้นะ ถ้าเรา edit คอลัมน์เพิ่มคอลัมน์เข้ามาแล้วไม่แสดงเนี่ย อาจจะต้องมาดูตรง view ตรงนี้ ถ้าเป็น large icon ไอคอนใหญ่ไม่มีหัวคอลัมน์เนาะ เราปรับเป็น detail นะแบบนี้ ก็จะประมาณนี้นะครับ ต่อไปจะปรับตัวฟอนต์นิดนึงนะ ให้มันกลมกลืนกันกับพวก text box แล้วก็ control อื่นๆเห็นไหมคนอื่นเขาใช้ตัว seg เนาะ เราก็มาปรับฟอนต์นิดนึงตรงนี้ seg อ่ะ นี่อ่ะ ประมาณ9ได้ไหม อันนี้เท่าไหร่ text box 9 ถูกแล้วเนาะ ก็ต่อไปก็จัดเรียงให้สวยงามเนาะตอนนี้ไม่มีอะไรแล้วนะ มีประมาณนี้ ต่อไปตอนที่เราเขียนโค้ดเนี่ย ถ้ามันมีอะไรเพิ่มเติมเราก็สามารถจะแก้ไขได้นะตัวนี้ ต่อไปจะลองมา start นิดหนึ่งนะ แต่ก่อนอื่นนะผมจะเก็บตัว property window ไว้ก่อนนะ พวกนี้ถ้าพิมพ์ผิดตกหล่นอะไรเนี่ย หรือลืมตั้งชื่อค่อยมากลับมาทำได้นะ ทีหลังได้นะ ทีนี้ผมเก็บก่อน เก็บ property window มา เดี๋ยวยุบตัวนี้ก่อนนะ resource เนี่ย ก่อนที่เราจะ start project เนี่ย ผมจะปรับตัว login ก่อนนะเนี่ย ตรง login form เนี่ย ตรงนี้ ผมจะตั้งค่าให้มี username password ไว้เลยนะ ตอนฟอร์มโหลดขึ้นมานะครับ จะได้ไม่ต้องมากดป้อน username password จะเสียเวลาเนาะอ่ะวิธีการก็มาตรง login form load event ตรงนี้ตอนแรกเราให้ทำการเคลียร์ใช่ไหมเนี่ยเคลียร์ก็หมายความว่าเราต้องพิมพ์ข้อความเองตลอดเลย แล้วก็ประหยัดเวลาโดยการกำหนด username password ไว้เลยตรงนี้admin 1นะ อันนี้ก็ของเราเองนะ password ก็ของเราเองเช่นกัน admin 1 2 3 4 แบบนี้ เห็นไหมเราก็อาจจะคอมเมนต์ตัวเคลียร์นี้ไว้ก่อนนะคอมเมนต์ก็มาตรงนี้ หรือใช้ตัวเนี่ย slash 2อัน แบบนี้ก็ได้นะ พอเปิด start ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยเราจะทดสอบแล้ว เราก็ไม่ต้องพิมพ์ข้อความแล้วต่อไปเห็นไหมโปรแกรมก็จะพิมพ์ username password ให้เราเลย เราก็แค่ enter เพื่อทดสอบโปรเจกต์เราได้เลยนะทดสอบใหม่นะ start enter เห็นไหมผมไม่ต้องพิมพ์ username password แล้วนะครับ เราจะได้ไม่ต้องซ่อนตัวฟอร์ม login เนาะอ่ะมาดู user management ปุ๊บเห็นไหมครับเนี่ยฟอร์มเรามาแล้วตัวนี้เห็นไหมสวยงามเนาะก็ตรงนี้จะเป็นการดึงข้อมูลจาก Database นะ เดี๋ยวเราค่อยไปทำกันในเลคเชอร์ต่อไปนะครับ นี่นะเรื่องการปรับแต่งอะไรต่างๆเนี่ย เราปรับได้เองนะเนี่ยเห็นไหม ลองขยายเต็มฟอร์มดูก็จะแบบนี้สวยงามเนาะ ตรงไหนที่ตกหล่นเราเห็นว่ามันไม่สวยเราอาจจะขยับช่องว่างตรงนี้ก็ได้เนี่ย ก็แล้วแต่เราเลยนะ ตรงนี้ผมทำคอร์สเนี่ยก็อาจจะต้องรวดเร็วนิดหนึ่งนะถ้ามัวแต่ปรับให้มันสวยเนี่ยก็อาจจะ ใช้เวลานานนะตรงนี้ ก็ประมาณนี้คร่าวๆก่อนนะ โอเคครับในเลคเชอร์นี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเราค่อยไปต่อกันเลคเชอร์หน้าครับผม ขอบคุณมากครับ